ขนาดพ่อแม่ของคุณ คุณยังไม่เชื่อฟังเขาเลย แล้วนับภาษาอะไรกับฉัน คุณจะเชื่อ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่มีวันเจริญหรอก ความเป็นคนก็ไม่มี ความดีเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึง
อืมนะ
อืม
น้ำค่ะ นี่แกกล้าดียังไงฮะมาเหยียบเท้าของฉันเนี่ย แกอยากเจอดีนะไง
หนูเปล่าเหยียบเท้าของคุณนะคะ หนูเพิ่งเข้ามาเสิร์ฟน้ำเองค่ะ
นี่ฉันบอกว่าแกเหยียบเท้าฉันก็คือเหยียบสิ หรือว่าแกอยากเจ็บตัวฮะ
หนูเปล่านะคะคือหนูขอโทษจริงๆค่ะคุณหนูขอโทษค่ะ
ขอโทษขอโทษแล้วมันจะดีขึ้นไหมฮะ แกก็ลองคุกเข่า อ้อนวอนฉันสิ เผื่อว่าฉันเนี่ย จะยกโทษให้แก
นี่น้อง พวกพี่สองคนเนี่ยไม่อยากจะบอกเลยนะ พวกพี่เนี่ยเป็นลูกใคร ถ้าอยากให้เรื่องนี้มันจบง่ายๆเนี่ย ก็ทำตามที่เมียพี่บอก
พี่ ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็หมดสนุกเลยสิ ดูหน้ามันสิ ซีดอย่างกับไก่ต้มอ่ะ <laughs> พี่ ฉันว่า เราหาอะไรสนุกสนุก ทำกันดีกว่าไหม
ในกันก็เบาๆมือหน่อยแล้วกันนะ พี่ขี้เกียจหาคนมาเคลียร์ อ๋อ คุกเข่าดิ บอกให้คุกเข่าก็คุกเข่าดิ
โถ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  น่าสงสารจังเลยเนาะ <laughs> เฮ้ยฉันรู้สึกสะใจจังเลยอะพี่ รู้ไหมว่าฉันอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลย จากมือไม้ที่ฉันสั่นเมื่อกี้ หายคันหมดเลยอะ ฉันมีความสุขจังเลยอะ นั่งเบื้ออยู่นี่ทำไมจะไปไหนก็ไปสิ ไป
กันนี่ตบด้วยสะใจดีจริงๆเลยฮะ
พี่ก็ ชมแบบนี้ฉันก็เขินสิ โอ้ย พี่ทามกันอยากได้กระเป๋าใบนี้มากเลยอะ ดูสิใบเนี้ย เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะ เนี่ยถ้ากันไม่มีกระเป๋าใบนี้อะ กันต้องเอาแน่ๆเลย
ได้สิครับนี่อย่าว่าแต่ใบนี้เลย10 ใบเนี่ยก็ซื้อให้ได้ แต่ว่า ต้องรอพี่คุยงานครั้งนี้ผ่านก่อนนะ
ได้ค่ะพี่สัญญาแล้วนะห้ามคืนคำล่ะ อืมพี่ทามน่ารักที่สุดเลยอะ
อืม อืม นี่มันก็สายแล้วเนี่ย เมื่อไหร่คุณจูจะมาสักที คุยธุรกิจใหญ่ขนาดเนี้ย มาสายได้ไง
สวัสดีค่ะ คุณใช่ไหมคะที่จะเข้ามาเซ็นสัญญากับฉันในวันนี้
ใช่ครับ ผมทาม ผม เป็นลูกท่านนายพลนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ผมเตรียมเอกสารมาให้ด้วย ยังไงคุณลองดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่คุณมาฉีกเอกสารของผมทิ้งทำไมอ่ะ เป็นบ้าอะไรของคุณ เกินไปปะ
ใช่ นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยผีบ้าเขาสิงหรือไง
มันไม่เกินไปหน่อยหรอคะ แล้วก็ไม่มีอะไรเข้าสิงฉันด้วย คนที่ฉันจะร่วมงานด้วยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกท่านหลานเธอ หรือว่ายศใหญ่มาจากไหน ฉันแค่ต้องการคนธรรมดา ที่มีคุณธรรม จริยธรรม
พูดจาเฉยๆอะไรของคุณ ธุรกิจเนี่ย มันก็ต้องหวังผลกำไรสิครับ ทำไมไม่มีใครหรอก ที่มันไม่อยากได้กำไร
ใช่ บนโลกใบเนี้ย มันไม่มีหรอกนะอำนาจความดีอะ มีแต่อำนาจเงิน
ใช่ค่ะ สิ่งที่พวกคุณสองคนพูดมาเนี่ย มันก็ถูกนะคะ แต่ว่าสำหรับฉันเนี่ย ไม่ขอร่วมงานกับพวกคุณสองคนแน่นอน
คุณจู ธุรกิจส่วนธุรกิจ พวกเราจะเป็นยังไงก็ปล่อยพวกเราไปสิครับ
เนี่ย สำหรับยามหน้าบริษัทของฉัน ที่คุณไปเหยียบย่ำเขาไง
คุณครับคุณห้ามจอดนะครับคุณ
นี่แกจะเคาะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่ารถของฉันเป็นรอยเสียหายขึ้นมา แกจะรับผิดชอบไหวไหมฮะ
ผมขอโทษด้วยนะครับคือที่ตรงเนี้ยเป็นที่ที่ห้ามจอดนะครับ
ก็กูจะจอดอ่ะ มึงมีปัญหาอะไรปะ แล้วมึงรู้ไหมว่าพ่อกูเนี่ยเป็นใคร ถ้ารถกูเป็นรอยขึ้นมา มีปัญญาชดใช้เหรอ ก็มึงเป็นอย่างนี้ไง ถึงเป็นได้แค่ยามอ่ะ
ที่รัก พอเถอะไปได้ละ อย่าเอาตัวไปเกลียกกลัวกับคนพวกนี้เลย มีธุรกิจ100 ล้านรอเราอยู่นะ ไปกันเถอะ
ทุย
เนี่ย สำหรับแม่บ้านของฉัน
โถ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  น่าสงสารจังเลยเนาะ แกจะมานั่งแน่นิ่งอย่างนี้ทำไม ไปไหนก็ไป ไป
มันจะเกินมาแล้วเว้ย ผู้หญิงอ่ะ กูก็ตอบได้เหมือนกัน
และเนี่ย สำหรับพ่อแม่ของคุณ
นี่ไทม์ แกสร้างเรื่องให้มันน้อยๆหน่อยสิ แกรู้ไหม ตอนนี้แม่แกเครียดแค่ไหน ฉันน่ะเบื่อที่จะเคลียร์เรื่องของแกแล้วนะ
นี่พ่อจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ แม่เครียดก็ปล่อยแม่เครียดไปดิ แล้วพ่อมีอะไรทำก็ทำไป ตำแหน่งเนี่ยใช้มันเยอะๆหน่อยอำนาจอยู่ในมือแล้วเนี่ย ตอนตายไปมันใช้ไม่ได้นะพ่อรู้ปะ แค่นี้นะรำคาญ
ขนาดพ่อแม่ของคุณ คุณยังไม่เชื่อฟังเขาเลย แล้วนับภาษาอะไรกับฉัน ที่คุณจะเชื่อ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่มีวันเจริญหรอก ความเป็นคนก็ไม่มี ความดีเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึง รีบไสหัวออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่ คุณจูครับ คือผมอธิบายได้นะครับคุณจู มันไม่ใช่อย่างที่คุณจูเห็นเลยนะครับคุณจู
พอหยุด ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นหรอกนะ คำอธิบายของพวกคุณเนี่ยก็เหมือนคำแก้ตัว รีบไสหัวไปจากบริษัทของฉันได้ละไปสิ ไป